ค่ะ มาเข้าสู่ช่วงรีวิวของเรากันบ้างดีกว่าแต่ก่อนอื่นบอกก่อนละกัน ใครที่มีคำถามข้อสงสัยอยากคุยกับเราไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าอยากจะระบายความในใจ อยากคอมเมนต์อะไรก็
ระบายความในใจ
อาจจะแบบโอ้ผมชอบพิพัฒน์มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถส่งเข้ามาได้นะคะ Facebook Fanpage ของเราค่ะที่หน้า Facebook droidsans แล้วก็รวมถึงทาง Twitter @droidsans ด้วย
เย่เย่เย่
และตอนนี้เราจะมารีวิว
รีวิวก่อนแล้วกันนะครับ
พี่วิว
Vivo V5 หรือว่า V5 นั่นเองนะครับ อันนี้หลายคนน่าจะเห็น teaser ภาพหลุดและทุกสิ่งอย่างที่ออกมาแล้วตอนนี้ว่า Vivo V5 เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ทาง Vivo ไปจับมือกับคุณ
อ้ำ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 
อธิชาติ
เดี๋ยว คือคอนเซปต์เขาคือเซลฟี่ตัวแม่ จะอ้ำอธิชาติก็ได้โห
เหรอฮะอัมพัชชาติก็เซลฟี่ตัวแม่ได้เหมือนกันเหรอไม่ใช่
อ้ำพัชราภาสิ
อัมพัชราเจ้าแม่ห้าแตกของเรานั่นเองนะครับนี่คือ Vivo V5 นะครับ นี่แหละปุ๊บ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 มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับ
นะคะ
Vivo V5 อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจกล่องที่กำลังขายในบ้านเรานะครับนี่เลยนี่คือกล่องมันประมาณนี้ จุดเด่นของ Vivo V5 คืออะไรคือกล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล
มันต้องเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้มันต้องเยอะขนาดนี้แล้วแหละนะครับเพราะว่าเขาทำกันมา
กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซล
ไล่มา 8 ล้าน 12 ล้าน 16 ล้านแล้วก็ต้องถึงขั้น 20 ล้านกันแล้ว
ปีหน้าเราจะเจอกล้องหน้า 30 ล้านพิกเซลก็เป็นได้
โอเคนะครับมาดูตัวเครื่องก่อนแล้วกัน Vivo V5 นี่ก็เห็นว่าจะมีขาย2สีคือสีทองแล้วก็สี rose gold สีชมพูนะฮะ
อ๋อ
นี่คือ
ดูทำมาเอาใจผู้หญิงมากเลยอะ
ใช่นี่ก็เป็นอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับมาดูกันมีอะไรบ้าง
ฟึบ
นี่อันนี้คือเป็น
มีพลาสติกให้
พลาสติกที่มันจะมากับเครื่องแบบนี้แหละ
อ๋อคือหุ้มเครื่องมานะ
นะ ใช่ แล้วก็ภายในครับก็จะมี
เข็มจิ้มซิม
เข็มจิ้มซิม แล้วก็มีเคส ให้ด้วย
อ๋อมีเคสให้ด้วย
มีเคสให้นี่เห็นไหมแป๊บๆดีงามเลยใช่แล้วก็
ใสมาก
พอเหมาะพอเจาะเพราะทำเองผลิตเองขายเองแถมเอง
ถ้าไม่พอเหมาะพอเจาะก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละ
นี่เห็นไหม พอดีเป๊ะนะครับ
นะคะเคสอย่างนี้นะ
แล้วก็
ที่เหลือมีอะไรบ้างครับ
มีครบหมดเลยไม่ต้องซื้อ
หูฟัง
หูฟังมีสายไมโคร USB นะครับ มาให้ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาด้วยครบหมด
ตามนี้ เก็บใส่กล่องไปก่อนมาดูตัวเครื่องกันดีกว่าค่ะ
ไล่ดูตั้งแต่ถาดซิมเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวดึงถาดซิมมาเลยแล้วก็เสียบเลย
ค่ะ
ทึบแฟบ
อันนี้เป็น ซิมเดียวหรือ2ซิม
เป็น Dual SIM ครับระบบ2ซิมนะครับ
แล้ว standby 3G พร้อมกัน2ซิมไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่นะ
สำหรับ Vivo V5 ก็จะเป็นระบบ2ซิมแบบปกติก็คือซิมแรกก็จะเป็นซิม ที่ใช้ 3G 4G ได้ส่วนซิมที่2นะครับ
เป็น 2G
ก็จะเป็น 2G นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าในช่องถาดซิมของตัว Vivo V5 นะครับรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าอ้าวหลุดแล้วแหละ <laughs> ใจเย็น รุ่นนี้ก็จะเป็นถ้าเทียบกับรุ่นก่อนๆพวก V3 หรือ V3 Max เนี่ยเขาจะมีการแยกสล็อตให้ก็คือช่องซิมกับช่อง Micro SD แยกกันแต่รุ่นนี้เนี่ย มันมารวมกันซะแล้วกลายเป็น Hybrid Slot นะครับนี่เห็นว่า
เป็นไฮ บริด นะคะ
ถาด มันจะเป็นถาด Nano SIM กับ Micro SD แล้วก็ถาด
อืม ค่ะ
Micro SIM นะฮะ นี่ก็ต้องเลือกเอาระหว่าง จะใส่ Nano SIM หรือว่าจะเพิ่ม
จะเพิ่ม เมม
Memory
อ่า
นะครับเพราะว่าจุดอื่นนี่จากเดิมเมื่อก่อนที่เป็น V3 V3 Max มันจะมีช่องที่เป็น Micro SD อยู่ด้านบนตรงนี้ให้ใส่เพิ่มได้ แต่รุ่นนี้ไม่มีแล้วนะครับ
อืม
มีช่องที่เป็นถาดซิมช่องเดียวตรงนี้นะครับ
แต่ว่าหน่วยความจำภายในของเขาตัวนี้ก็ให้มา32กิกอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดจะไม่ใส่เพิ่มก็ได้ตามนั้นเนาะ
ใช่ ถูกต้องนะครับ นี่แหละ ปุ่ม power ต่างๆนะครับ ตัวเครื่องถือว่าโอเคนะครับ นี่แต่ว่าวัสดุก็อาจจะไม่ได้เป็นโลหะอะไรขนาดนั้นนะครับ
เป็นพลาสติกใช่ไหม
ใช่ถ้าจะลองจับดูนะครับ แล้วก็ ส่วนใครที่เอ้ยแล้วตัว vivo เนี่ย คือตอนแรกที่เห็น V5 ประกาศตัวมาเปิดตัวที่อินเดียนะครับ จะมีเรื่องของข้อมูลบางส่วนที่เฮ้ยไม่เหมือนกัน
ยังไงคะ
คือในช่วงแรกที่ vivo V5 เปิดตัวมานะครับ เขาบอกว่าสเปคเนี่ยมันจะเป็น Snapdragon 652 เหมือนกับตัว V3 Max แต่ปรากฏว่าล่าสุดที่ออกมาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนสเปคนะครับ
อ่าฮะ
ปรับมาเป็นใช้เป็น MediaTek
อ้าวเหรอ
6750 Octa Core นะครับนี่ต้องแก้ไขกันนิดนึงต้องเช็คกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
รุ่นที่ขายบ้านเราก็จะเป็น MediaTek นะครับ 6750 Octa Core เหมือนกันนะครับ นี่ ครับ
นะคะแต่ว่าเป็นแรม4กิกเหมือนเดิมถูกปะ
ใช่ใช่คือถ้าไล่เรียงสเปคกันก็คือตัว vivo V5 กับ V3 Max เนี่ย
อืม
คือมันก็จะราคาต่างกันอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
ตัว V3 Max ตอนนี้เห็นว่าปรับราคาลงมาประมาณ 11,000
อ
นะครับหมื่นืมา 11,000 12,000ส่วนตัว
ม
V5 เนี่ยเห็นว่าจะเปิดตัวที่ราคาประมาณ 8,900 นะครับ
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าสเปคมาเหมือนกันเป๊ะเนี่ยคงจะ
แล้วจะคล้ายกันยังไง
ไม่ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่ามีการปรับสเปคเป็น
ค่ะ
MediaTek 6750 ครับ ส่วนแรมก็ให้มา4กิกเต็ม
อืม
เต็มเลยอะ่ะ แล้วก็ความจำก็32กิกะไบต์นะครับ
ค่ะ
หน้าจอเนี่ยเป็น 5.5 นิ้ว IPS แต่ว่าความละเอียดเนี่ยจะลดลงมาจากตัว V3 Max ที่เป็น Full HD
เหลือ HD ธรรมดา
ใน V5 จะเป็น HD 720p นะครับ
นะคะแล้วก็ตัวนี้มี Fingerprint ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้มี Fingerprint Reader ด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว
อ่า ทำไมคะ
ก่อนหน้านี้มันจะเป็นปุ่มกดนะครับ แต่ว่าตัว
อ่ะ
Fingerprint หรือว่าตัวสแกนนิ้วของ Vivo V5 เนี่ยมันจะเป็น แบบแตะ
อ๋อคือกดลงไปไม่ได้อีกต่อไป
กดไม่ได้ครับ ก็จะมีการแตะเพื่อเป็นปุ่ม back แล้วก็แตะกลับมาหน้า home ได้นะครับ นี่แหละ
อืม นะคะแล้วก็เจ้าตัวนี้มาพร้อมกับชิปเสียง Hi-Fi AK4346 ด้วยใช่ปะ
ใช่แล้วนะครับ
อ๋อโอเคแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาที่ 3,000 มิลลิแอมนะคะ เดี๋ยวลองมาดูดีกว่าจุดเด่นของเจ้าตัวนี้อยู่ที่เรื่องของกล้อง
ใช่ครับ กล้องหน้าของ vivo V5 ก็เป็นจุดขายของเขาคือ เรียกว่าเป็น
20 ล้านพิกเซล
นะครับ 20 ล้านพิกเซล Perfect Selfie แล้วก็เป็นกล้อง Moonlight
Moonlight คืออะไรทำไมต้อง
Camera
Moonlight อ่ะ
ก็ตัวนี้เป็นกล้องหน้าที่มีแฟลชแบบนี้คือเขาเรียก Moonlight Camera เพราะว่ากล้องหน้าเขามีแฟลช
กล้องหน้ามีแฟลชก็มีหลายยี่ห้อนะ
นี่แฟบนี่แหละเขาบอกว่าแสงแฟลชของ V5 เนี่ยเหมือนกับปรับจูนมา
ของกล้องเขาเนี่ย
ถ้าจำได้ตอนที่เขาเปิดตัว
ฮะ
vivo V5 เอ้ยตัว vivo X7
อืม
X7 ตอนนั้นเนี่ยมีซงจุนกิ รู้จักซงจุนกิไหม
ไม่ <laughs> ไม่รู้จักอ่ะ
โอเคนั่นแหละ ถือว่าข้ามน้องเก่งไปแล้วกันนะ
ค่ะ
ตอนนั้นเขาก็โปรโมทว่าเป็น Moonlight Camera รุ่นแรก
อ่ะ
คือมีแฟลชกล้องหน้าให้ แล้วก็มีการถ่ายภาพหน้าแบบมันเนียนสวยเหมือนกับ คือเขาบอกว่าถ้าบอกว่าเป็น LED แฟลชอะไรพวกนี้เนี่ยเวลาถ่ายภาพมา คือมันจะเป็นอารมณ์ที่ประมาณว่า แสงมันแข็ง
อ่ะไม่สวยงามนัก
ก็เลยว่าเฮ้ย Moonlight เนี่ยแบบพัฒนามาเพื่อให้แบบว่ามันเกลี่ยมันฉายแสงออกมาได้โอเคเหมือนกับแสงจันทร์
อ๋อเหรอคือถ้าถ่ายกับแสงจันทร์แล้วเราจะสวยเหรอ
เหมือนกับเขาเรียกว่ามีความนวลอะแสงจันทร์มันนวลไงแสงจันทร์นวลผ่อง
อ๋อนวล
จบปะ จบปะทั้งนวลทั้งผ่องจบไหม
จบตรงที่ไม่รู้จักนี่แหละอ่ะโอเคตามนั้น
เดี๋ยวไม่รู้จักเพลงนี้หรือยังไงหรืออะไร
ไม่รู้จัก
ไม่จริงดิ
เอาเป็นว่านวลผ่องอ่ะโอเค
ตายแล้วไม่รู้จักเพลงนี้ทำไมเก่งตกยุคขนาดนี้ล่ะครับ
ยุคไหนวะ
อธิบายเพิ่มเติมเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นแสงแฟลชแบบแสงจันทร์นี้ก็ ถ้าเกิดว่าบางคนอาจใช้ไม่ได้หรือเปล่า
ทำไมคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นซุนหงอคง
ฮะ
เปิด Moonlight Camera อาจจะกลายร่างเป็นลิงยักษ์ได้
เออหรือถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์หมาป่าเปิดขึ้นมาอาจจะกลายร่างเป็นหมาป่าเลยก็ได้ เฮ้ยอันตรายอ่ะ
แล้วแต่เป็นเซเลอร์มูนน่ะ
เซเลอร์มูนเขาไม่แปลงร่างเวลาพระจันทร์ขึ้นไม่เกี่ยวกันมันแปลงได้ทุกวัน
เอาเหรอ ก็มีพลังแห่งดวงจันทร์
แต่ถ้าแปลงร่างแล้วควรจะแปลงบนด้วยนะคะเดี๋ยวฟันบนจะผุ ค่ะ
มามุกนี้ได้ด้วย
เฮ้ย
มุกที่คิดว่ามันตายไปจากโลกนี้มาหลายปีแล้ว มันกลับมาได้ มาโอเค มาดูตัวเครื่องอีกทีหนึ่งรายละเอียดกันดีกว่านะครับอ่ะกลับมา
ค่ะ
ก่อนที่จะฟันผุกันหมดนะครับ
อ่าฮะ
นี่เฮ้ย UI ก็ถือว่าลื่นนะครับถ้าเกิดมองว่าเป็น MediaTek
อืม
แต่ช่วงหลัง MediaTek ก็มีเรื่องของประสิทธิภาพดีขึ้น
อืม
ประหยัดแบตมากขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวทดลองให้ดูกันส่วนของการตั้งค่านะครับเดี๋ยวไปดูสเปคกันนิดหน่อยแล้วกันเนาะว่าเป็น Android เวอร์ชันอะไรอะไรอย่างนี้นะก็ ตัว Vivo V5 นะครับมาพร้อมกับ Funtouch OS นะครับซึ่งเป็น
ครับ
UI ที่ครอบอยู่บน Android เวอร์ชัน6.0 นะครับเฮ้ยเป็น
อืม
6.0 แล้วนะครับ
แล้วตัว Android เป็นเวอร์ชัน
6.0 ไง
ก็ 6.0
Funtouch <laughs> มันครอบอยู่บน Android 6.0
อ่ะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
นะครับเพียงแต่ว่า UI ของ Vivo มันจะแตกต่างจาก Android ทั่วไปอยู่พอสมควร
ค่ะ
ว่าปกติแล้ว Android เนี่ยมันจะมี notification bar แถบแจ้งเตือน
อืม
อยู่ด้านบนแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้
อ่ะดึงลงมา
มีเหมือนกัน
เฮ้อแล้วทำไมลงมาไม่เห็นมีอะไร
มีไงมีแจ้งเตือนแต่ว่าไม่มีอะไรมาก็เลยไม่มีการแจ้งเตือน ถูกไหมแต่ว่าไอ้ส่วนที่ต่างคือส่วนที่เป็น
คือต้องการอะไรจากสังคม
<laughs> toggle switch มันย้ายลงมาคือถ้าเกิดเราเทียบกับ
อ่า
Android รุ่นอื่นเนี่ยดึงลงมา อาจจะปัดซ้ายปัดขวาหรือดึง2ทีมันจะเป็นใช่ไหม
อ่ะมันจะขึ้น toggle มาให้
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อยู่ด้านล่างปึ๊ดขึ้นมา
อ้าวเหมือน iPhone ป่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นเพื่อใครแบบย้ายมาจาก
อ๋อ
iOS จะได้ไม่หลง
อ๋อจะได้ชินเออเออดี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 เออโอเคโอเค
จะได้ชินใช่ครับชินจังนี่แหละครับก็จะมีพวก toggle switch ต่างๆเปิดปิดอินเทอร์เน็ตบลูทูธ GPS ไฟ
แต่หน้าตานี้มันใช่มาก
ฉาย <laughs> เพื่อจะได้คล้ายไงเพื่อจะได้ไม่เรียนรู้ลำบาก
เออเออเออโอเคโอเคโอเค
นะ ลด learning curve ลงใช่ไหม
โอเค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 
ปรับความสว่างหน้าจอตรงนี้ใช่ไหมปรับเสียงได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
reset app แอปที่เปิดใช้งานล่าสุดใช่ไหมก็จะเลือกได้
อืม
นี่ใช่ไหมอยากจะเปิดกลับไปที่กล้อง นะก็กลับมาแล้วดันขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย เอาจากนั้นก็กดกลับมาโฮมก่อนแล้วก็ดึงขึ้นมาได้นะครับเนี่ยเข้า YouTube ได้
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวลองฟังเสียงกันเลยดีกว่าเข้า YouTube แล้วนะครับ
อย่างที่บอกมาพร้อมกับชิปเสียงไฮไฟ
นะครับ
จากไฮไฟแล้วเป็นยังไง
คือไอ้ระบบเสียงลำโพงก็โอเคอยู่แล้วนะครับเพราะว่า Vivo ในตัวลำโพงก็เสียงดีหลายรุ่นนะครับแต่ว่าในส่วนของตัว
อืม ค่ะ
เสียงเนี่ยถ้าเกิดว่าจะฟังจริงก็ต้องฟังผ่านหูฟัง
อืม
นะเพราะ Vivo เองก็เป็นค่ายหนึ่งที่มีเรื่องของเสียง มาตลอดมีชิปเสียงแทบทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงกันสักหน่อยสักนิดนึงจากลำโพงแล้วกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เปิดดังสุดเลยนะแต่รู้ว่ามันเฮ้ยมันดังนะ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 
อ่ะ เฮ้ยโอเค
ลำโพงอยู่บริเวณนี้นะครับตรงนี้ เห็นไหมเห็นปะ
มีลำโพงที่เดียวถูกไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ่า
ปรับความสว่างนิดนึงก่อนแล้วกันมันดูมืดไปหน่อย
โอเค
เสียงประมาณนี้สำหรับเรื่องเสียงนะครับ
ประมาณนี้ นะคะ
ส่วนงานทั่วไป Android ต่างๆ นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ
อืม
ลื่นไหลใช้ได้สลับแอปเปิดแอปก็โอเคแต่ว่าในเรื่องหนึ่งของเรื่องของตัวเรียกว่าอะไรนะความเร็ว ในการพูดแบบว่าติดตั้งแอปโหลดแอปอาจจะไม่ได้เร็วปรื๊ดเหมือนรุ่นที่แบบแพงๆขึ้นมาหน่อยนึง
ค่ะ ก็มันก็ราคาที่เท่านั้นด้วยอืม
ด้วยราคากับสเปคที่ออกมาครับแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มเพราะว่าตัว เครื่องเนี่ยมันเน้นกล้องไงใช่ไหม
อ่ะ
อยู่ทั่วไปก็เปิดแอปสลับแอป Facebook โอเครวดเร็วนะครับแล้วก็โหลดเกมเล่นเกมได้ปกติ
คือ ต้องบอกอย่างนี้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีจุดขายที่แตกต่างกันนะคะซึ่งรุ่นนี้จุดขายเขาชัดเจนมากอยู่ที่กล้องเพราะฉะนั้นถ้าจะไปถามหาความแบบว่าเฮ้ยเร็วแรงลื่น
โอ้ยความแรงเล่นเกมสามมิติจัด
อันคนละเรื่องไม่ใช่รุ่นนี้ละคุณมาผิดรุ่นหรือเปล่านะคะอ่ะ
<laughs> ใช่แต่ว่าถามว่าเล่นเกมอะไรได้ไหมก็โอเคไม่มีปัญหาครับสมมติลองเปิดเกมเดี๋ยวลองอันนี้ก่อนแล้วกัน
ได้
Fairy Rider อะไรอย่างงี้นะครับทุกเกมเล่นได้หมดเพียงแต่ว่าความแรงของ CPU เนี่ยขึ้นอยู่กับเวลาที่โหลดเกมโหลดช้าโหลดเร็วเท่านั้นเองแต่พอเข้าเกมแล้วก็
ค่ะ เหมือนกัน
กราฟิกก็จะโอเคหมดนะครับ เสียงดังเสียงดังเดี๋ยวเอาเสียงลงหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงพากย์
เสียงดังจริง
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว เอา ฟิว ตายแล้วชนอ่ะไม่ตาย
เฮ้ยพี่พัด
อัศจรรย์ไหมล่ะ
รอดตายปาฏิหาริย์หนุ่มหนักนั่นไง
ขับรถเก่งไง นี่คืออะไร
<laughs> ตายด้วยสาเหตุโง่มาก การขี่มอเตอร์ไซค์อาจจะทำให้เป็นลม
เฮ้ยเดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็ฟื้น ไงได้ของขวัญด้วยเห็นเปล่าไม่ตายฟรีนะ
ตายได้ตั้ง50โอ้นี่คือค่าสินไหมทดแทนใช่ไหม
ค่าสินไหมทดแทนครับมีประกันทำประกันไว้แล้ว
ทุกพลภาพ
อ่ะมาขออีกรอบขออีกรอบ ไงบอก crash dummy ตายอย่างโง่ๆมานี่อ่ะแวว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 
เป็นไงล่ะเกม ทับถม
เกมก็สนุกดีนะเฮ้ยกราฟิกก็3มิตินะครับก็เปิดเล่นได้ปกติเลยเนี่ยเฮ้ยลื่นลื่นไม่มีกระตุกเลยแวบ
แวบ ครั้งนี้น้องว่าก็ชนต้นไม้ตายเหมือนเดิม
ยามีฝีมือมีเลยลองมาแล้ว นี่ ข้ามน้ำได้ด้วย
นั่นไงเห็นไหมชนต้นไม้ตายจริงด้วย
โอเคประมาณนี้สำหรับการเล่นเกมเฮ้ยเล่นเกมได้3มิติโอเคนะครับส่วนเรื่องแชทต่างๆก็ทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะปกติแหละที่มือถือราคาเท่านี้ทำไม่ได้แชทไม่ได้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ
นะครับ นะมาดูกล้องกันดีกว่านะครับ
เออ จุดเด่นของเขาจุดเด่นของเขา
ใช่เริ่มจากกล้องหลังกล้องหลังนี่อาจจะไม่ใช่จุดเด่นมากนะเพราะความละเอียดอยู่ที่ประมาณ13ล้านครับมาเรามาดูกัน
กล้องหลังความละเอียดน้อยกว่ากล้องหน้าคืออะไร
ตอนนี้เป็นเทรนด์ของสมาร์ทโฟนแล้วแหละ
สำหรับรุ่นที่เน้นการเซลฟี่นะ
หลายๆยี่ห้อที่เป็นแบบรุ่นเน้นเซลฟี่ก็ความละเอียดกล้องหลังอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ
แต่เอาจริงๆก็หลายๆคนไม่ค่อยได้ใช้กล้องหลังแล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะ
นะ
ขนาดถ่ายรูปอาหารอะยังถ่ายกันหน้าตัวเองเลยอะว่าต้องใช้กล้องหน้าสิ
ถ่ายกับหน้าตัวเองด้วยเหรอ
เอาก็เวลาจะกินไงก็ต้องแบบยกขึ้นมาแบบ
เอาหน้าจุ่มลงไปในถ้วย
เห็นไหม ไม่ใช่ คนละเรื่องกันถ่ายที่ติดหน้า
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไม่ใช่ถ่ายที่มีหน้าอยู่ในนั้น
โอเคนี่ เฮ้ยโอเคนะ
นี่คือกล้องหลัง
มีแตะโฟกัสปรับความสว่างได้นะครับดันขึ้นดันขึ้นดันลงดันลงเนี่ยปรับได้เห็นปะปื๊ดปื๊ดปื๊ด
โฟกัสไวไหมพี่อันนี้
เฮ้ยเร็วนะถือว่าใช้ได้นะ
อืม
แชะ นะมีบทหน้าสวยด้วยปรับได้นะครับกล้องหลังก็มีนะครับนี่
ถ่ายไม่ต้องหน้าสวยก็ได้
<laughs> ถ่ายไม่ต้องหน้าสวยก็ได้ใช่ไหม
ไม่ต้องหน้าสวยก็ได้
โอเค แล้วก็มีพวกฟิลเตอร์สีแล้วก็มีพวกโหมดเรียกว่าโหมดลายน้ำใช่ไหมใส่พวก
อ่า
tag location เข้าไปได้หรือว่าเป็นฟิลเตอร์สีแบบนี้นี่เห็นไหม มีพระอาทิตย์ขึ้นด้วย ขึ้นหรือยัง มีคลาสสิกมีเกาหลีก็มี
อืม
แบบนี้ เห็นปะมีหลายแบบ
เฮ้ยดูเกาหลีขึ้นมาทันทีนี่โอปป้าหรือเปล่า
จริงเหรอ <laughs> อ่ะนี่ก็พวกลายน้ำก็จะเป็นการถ่ายภาพพร้อมกับระบุตำแหน่งนะครับ
นะคะหรือว่าวันเดือนปีสภาพอากาศ
พอดีนี้ไม่ได้เปิด
ต่างๆค่ะ
GPS ไว้นะครับเนี่ยก็จะมีตำแหน่งของฉันอยู่ที่ไหนวันที่เดือนปีก็เหมือนกับ
มีครบ
เราไปถ่ายพวกอุณหภูมิก็ใส่เข้าไปได้นะครับคือถ้าเปิดซิมต่อเน็ตเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีข้อมูลครบ
คือเป็น feel แบบถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเราจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยถ่ายเอาไว้จะได้เป็นความทรงจำเนาะ
ใช่ส่วนตัวกล้องหน้า
ค่ะ
แฟบนี่
นี่คือจุดเด่นจุดขายของเขา
ใช่นะครับ
กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซลนั้น
อันนี้พวกกล้องหน้าก็จะมีพวกโหมดเพิ่มเติมอยู่ด้วยนะมีตั้งค่าได้หลายอย่างเช่นมีปุ๊บแตะเพื่อถ่ายแตะจอปุ๊บถ่ายเลย
อืม อ่า
เพราะบางทีเราถือมือถือไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็สามารถจะ
จะให้กดจะให้อะไรก็ลำบากอะไรเงี้ยใช่ไหม
มันก็จะลำบากไงแล้วก็ เนี่ยก็แตะแชะ ถ่ายเลยแตะแชะปรับความสว่างปุ๊บโฟกัสปุ๊บถ่ายเลย นี่เห็นไหม
ก็สบายกว่าเพราะบางทีเนี่ยถ้ามันมีตัวที่เป็นปุ่มชัตเตอร์อะเราจะแบบเอื้อมมือเล็กๆของเราลงมาก็ไม่ถนัดอะไรอย่างนี้นะ
ถูกนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยมีฝ่ามือเป็น palm selfie
พามเซลฟี่
นะสามารถทำได้นะครับมีระบุเพศระบุอายุ
ต้องระบุด้วยเหรอคือจะระบุให้ใครดู
อันนี้ ต้องระบุเพราะว่าจริงๆ vivo เนี่ยเขามีโหมดถ่ายภาพกล้องหน้าที่สามารถจะแยกเรียกว่าอะไรนะ แยกชายหญิงได้บอกอายุได้คือถ้าเกิดว่าต้องถามว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายรูปเซลฟี่แบบนี้อะนะครับเดี๋ยวสลับมาดูนิดนึงสมมติถ่ายเซลฟี่แบบนี้ใช่ไหม
แยกปรับ อ่ะ
ก็จะมองหน้าก่อนแล้วบอกเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
ทำไมไม่ detect นะอ๋อมาแล้ว
นี่มันจะเป็นภาพเป็นผู้หญิงเดี๋ยวแคปจอให้ดูก่อนตึ้ง
หืม มือสั่น
ขออีกทีขออีกทีขออีกทีนะครับนี่ มันจะได้เห็นว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ มันก็จะมีการ เรียกว่าอะไรนะ ปรับตัว
การแต่งหน้า
ปรับการแต่งหน้าใช่ไหมคือหน้าเนียนจะได้ไม่ต้องแบบผู้ชายก็เนียนวิ่งสวยกว่าสาวๆอันนี้ไม่ไหวนะครับอันนี้คือมันจะเลือกปรับได้ว่าถ้าเกิดเปิดโหมดระบุเพศระบุอายุมันก็จะมีการปรับหน้าแบบผู้ชายก็จะเกลี่ยแค่ประมาณนี้ผู้หญิงก็จะเกลี่ยมากหน่อย
ให้เหมาะสม คือ อ่า ระบุเพศเข้าใจจะระบุอายุทำไม ฮะจะระบุทำไม
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะนี่แหละมันช่วยได้ไงในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับก็จะมีการแยกเพศอ่ะลองเก่งแล้วก่อนลองเก่งแล้วกันนะ
อ่ะ
ให้ผู้ชายล่ะ
ผู้หญิง
นี่ อันนี้เห็นดูว่ามันเป็นผู้หญิง
เขียนว่า
เดี๋ยวแคปจอให้ดูจะบอกเป็นผู้หญิงนะครับ นี่ มันจะระบุได้แบบนี้
การทำร้ายน้องนั้น
นี่ชวบ
คืออะไร
เห็นผู้หญิงเห็นป่ะ สัญลักษณ์ผู้หญิงโผล่มาตรงนี้นี่อันนี้บังไว้น้องจะไม่โดนทำลายมากเอานิ้วบังปากน้องไว้นะครับนี่เห็นป่ะเห็นผู้หญิงนะครับ นี่อ๋อแล้วก็ลืมบอกไป
ค่ะ
ก่อนว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันเหลือปุ่มเดียวไอ้ปุ่ม ท้ายมันยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับมีแต่ว่าพอดีมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่มีไฟ
ไฟมันจ้ามองไม่ค่อยเห็นมีไฟ
อ๋อมีบางๆใช่ไหมคะ
อยู่ตรงนี้ ใช่แต่ว่าพอดีไฟมันจ้ามองไม่เห็นนะ ก็จะมีพวกปุ่ม เมนูปุ่ม back อะไรอย่างเงี้ยอยู่
คือใช้ได้ปกติแหละว่างั้น
ใช่นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็สามารถจะกด back กด home ได้ด้วย นะครับตรงนี้
อ่ะแล้วมันกดคือมันต้องกดไงคะกดหนักกดเบาหรือว่า
แตะเลย ก็แตะลงไปก็กดลงไปคือมันกดมันไม่ได้แค่แตะหรือแตะหนักๆก็จะฟุบ
อ่ะแล้วจะ อ่า
เรียบร้อยได้แล้ว
นะคะ
นะครับนี่
อ่ะแล้วกล้องอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่เราพูดถึงกล้องหน้ามันมีปรับเพิ่มปรับลดความ beauty อะไรอย่างงี้ได้ปะ
มี เดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับคือเป็นหน้าผมอย่างนี้จะดีเหรอ
ได้
เอาได้เหรอ
ได้
ได้เหมือนกันโอเคมานี่ ปรับฝ่ามือก่อนแล้วกัน
อ๋อมีตั้งเวลาด้วย
มีตั้งเวลาถ่ายได้อาจจะลองฝ่ามือแฟบ
เขายังไม่ detect
เขามองไม่เห็นฝ่ามือเรา ไม่เห็นหน้าเราอันนี้
ทำไมล่ะ
อ่ะให้กับน้องเก่งลองก่อนแล้วกัน
ไม่เห็นเหมือนกันอะ
ลุกขึ้นมา
ฝ่ามือ
ก็บังหน้าตัวเองมันจะไปถ่ายได้ไงเล่า
ฝ่ามือ ไม่เห็นอะ มือ เฮ้ยไม่ได้อะมือ <laughs> พอเหอะ
คุณเก่งทำท่าอะไรประหลาดแบบนั้น เห็นปะได้แล้ว3
อ้าว
2 1ติ้ง
อ้าว
เก่งใช้มือแต่ใช้กีบเท้าไม่ได้ใช้มือนะครับคือไปกางแบบนี้มันประหลาดก็ใช้มือแบบนี้แบกขึ้นมาแบบนี้เห็นปะได้แล้วนับถอยหลัง
ทำไมอะรุ่นที่ใช้อยู่อย่างนี้มันก็ถ่ายอะ
ก็อย่าไปกางคือมันกางก็จะดูเหมือนอย่างอื่นแล้วไงไม่เหมือนมือนึกออกปะก็ยกแบบนี้ก็ได้แล้ว3 2 1ปั๊บแชะถ่ายนะครับเอามาดูนิดนึง
ทำไมอะ
Moonlight Camera นะครับก็มีเรื่องของ
ค่ะ
LED flash กล้องหน้าเห็นว่า แสงมันไม่ได้เป็นแบบ LED แบบ จ้าๆนึกออกปะมันจะแบบนวลๆกำลังโอเคนะครับแต่เดี๋ยวไปลองดูภาพถ่ายก็มีภาพถ่ายมาบ้างบางส่วนทั้งกล้องหลังและกล้องหน้านะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน นี่ ไปลองถ่ายมาครับกล้องหลัง นี่คือลองมาโครมานิดหน่อย
อ่า อันนี้ที่แสงน้อยละ
จับเวลานะครับ
ที่แสงน้อยเป็นไงบ้างคะพี่
สำหรับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะโปรไฟล์ก็ถือว่าซิงค์โอเคอยู่
อืม
นะครับนี่ก็เป็นภาพพวกดอกไม้มาโคกันมา ตามท้องถนนทั้งสิ่งทุกสิ่งอย่างนะครับท้องฟ้า
ต้นไม
ต้นไม้
้
สายน้ำไหม
และแสงแดด เดี๋ยว
มานั่ง อันนี้อะไรอ่ะ
เข้ากลางวันใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ ป้ายแดง ถนนหนทางทุกสิ่งอย่างนะครับ
อุ้ย
นี่อะไร
น่ากิน โอ้
หอยลาย
โอ้ย
คณะ
อันนี้คือเป็น HDR
สว่างสว่างใช่นี่เป็น HDR mode
ขนาดสว่างสว่าง
อันนี้มีเซลฟี่มาด้วยเสาแว่น
นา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 
นะครับนี่เห็นปะก็มีการกล่งการเกลี่ยหน้าให้เรียบร้อย
อืม
สำหรับ Vivo V5 ก็เห็นว่ากำลังจะวางจำหน่ายแล้วนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
ราคาก็ประมาณ 8,900 บาท
นะถ้าเกิดใครสนใจ
2 สี
มีสีโรสโกกับสีโก
Go นะครับ
นะคะ